นี่คือความลับคนสำเร็จคนดังคนรวยทุกคนบนโลกเนี่ยไม่ได้สร้างเงินจากการพยายามทำงานหนัก
ปุ๋ยคำถามเลยดิทำไมยิ่งเก่งยิ่งเหนื่อยวะ
เออ ไอ้ที่ยิ่งเก่งยิ่งเหนื่อยอ่ะเพราะไม่ให้ตัวเองพักเว้ย
อืม
เราอ่ะมีความพลาดอย่างหนึ่งความลับก็คือเวลาที่เราพักอ่ะคือช่วงเวลาสร้างเงินคนส่วนใหญ่อ่ะทำงานทำงานทำงานไล่ล่าไล่ล่าไล่ล่าเก่งเหนื่อยสำเร็จอะไรก็ตามแต่ช่วงพักคือช่วงที่ความคิดสร้างสรรค์มันทำงานช่วงที่ไอเดียมันเกิดคนสำเร็จคนดังคนรวยทุกคนบนโลกเนี่ยไม่ได้สร้างเงินจากการพยายามทำงานนะแต่สร้างเงินจากไอเดียซึ่งไอเดียมันมาจากการพักผ่อนฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราอยากที่จะสำเร็จง่ายสบายชิลอ่ะให้ตัวเองพักนี่คือความลับพอเราพักปุ๊บเราก็จะสบายเราก็จะชิลเราก็จะปล่อยว่างๆแล้วรู้ไหมว่าพระเจ้าจักรวาลน่ะจะให้ไอเดียทำเงินบางอย่างมาแล้วไอเดียทำเงินนั้นน่ะหลายล้านบางทีสิบล้านแต่มันมาจากความว่างอันนี้คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็เลยทำงานหนักแต่พอเราแบบพักผ่อนปั๊บเราได้ไอเดียเราได้เงินนี่คือวิธีการทำให้เราอ่ะไม่เป็นผู้หญิงที่เหนื่อยไล่ล่าแล้วก็ทำงานหนักวันนี้นะถ้าเกิดใครอยากที่จะเบาลงสบายลงหายเหนื่อยนะอย่าลืมกดติดตามโค้ชปุ๋ยไว้เลยค่ะ